เรื่องเราตั้งมากมายที่ต้องเจอในชีวิตทำให้คนอย่างฉันนั้นไม่ทันจะได้คิดว่าแท้จริงมันคืออะไรที่สำคัญสำหรับจิตใจมีผู้คนมากมายที่ต้องเจอในชีวิตใส่ใจให้กับเขาแต่ก็ลืมไปอีกนิดว่าฉันหันหลังให้กับใครที่ใกล้ชิดและเขานั้นสำคัญขนาดไหนมีเงินทองมากมายซื้อความรักความสุขไม่ได้แต่ว่าฉันนั้นก็ไม่รู้สึกตัวว่ามันดีแค่ไหนที่มีเธอลืมไปว่าทุกวันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิมลืมไปว่าฉันควรจะกอดเธอไว้ลืมไปว่าชีวิตเปราะบางขนาดไหนลืมไปว่าทุกวันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิมลืมไปว่าชีวิตมันดีแค่ไหนที่ได้พบความรักดีๆของเธอ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาสัมภาษณ์ท่านหัวหน้านะคะหัวหน้าสำนักปลัดของเรานะคะท่านปรมินทร์จันทวงศ์ท่านมีโอกาสที่จะไปเติบโตที่อื่นนะคะในช่วงนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนเลยว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างคะหัวหน้าที่ได้อยู่ร่วมกันที่องค์กรของเรามานานแสนนานรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ครับตลอดระยะเวลา สิบเก้า ปี หนึ่ง เดือน อาคารหลังนี้ตึกหลังนี้นะครับ ก็ปฏิบัติหน้าที่มาตั้งแต่สายงานผู้ปฏิบัตินะครับ ก็มีความรักความผูกพันกับเพื่อนพี่น้องนะครับ
ค่ะ
เดิมแต่ก่อนนี้เรามีบุคลากรในองค์กรไม่มากมีน้อยแต่ก็มีศักยภาพนะครับความเติบโตขององค์กร
ค่ะ
ทำให้เรามีบุคลากรเพิ่มมากขึ้น เกิดความรักความเข้าใจร่วมไม้ร่วมมือนะครับ ความรักความสามัคคีที่เรามีต่อกันนะครับ ก็จะมีพี่น้องๆแต่เรารักกันทุกคนไม่มีปัญหา
ค่ะ
นะครับ เรื่องการทะเลาะเบาะแว้งแต่เราก็ทำงานเหนื่อยมาด้วยกันสู้มาด้วยกัน
ค่ะ
เวลามีความสุขก็สุขด้วยกัน ผมประทับใจ
ค่ะ
แต่ที่ผมไปเพราะ อนาคต
ค่ะ
อันใกล้นี้นะครับ ก็จะเตรียมตัวแล้วก็ตั้งใจสอบนะครับ ในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับ เป็นนักบริหารงานท้องถิ่นเป็นลำดับต่อไปนะครับ ตัวนี้คืออนาคต
ค่ะแล้วอยากจะฝากอะไรถึงพี่ๆน้องๆชาวสำนักปลัดของเรานะคะ
ก็ขอให้ทุกท่านทำงานอย่างมีความสุขนะครับ ถ้าทุกคนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ทุกอย่างก็ไม่มีปัญหา ตรงนี้เป็นบ้านหลังที่สองนะครับ
ค่ะ
บ้านหลังแรกเราคือครอบครัวนะครับ รับผิดชอบสองสองหลังพอแล้วครับชีวิตนี้นะครับพักผ่อนให้เพียงพอมีความสุขดูแลสุขภาพนะครับ ต่อสู้ไปจนถึงนู่นแหละครับบั้นปลายชีวิตนะครับ คนเราก็จะไปหยุดอยู่ที่ หกสิบ ปีเนาะเกษียณอายุและการพักผ่อนเขาก็เป็นผู้สูงอายุไปแล้ว
ค่ะหัวหน้าขอบคุณค่ะตอนนี้นะคะก็จะขอเชิญ เชิญท่านนักนักทรัพยากรค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ใช่ต้องเตรียมกันก่อนนะว่า
เออเชิญท่านทางนี้ค่ะ
ว่า
เออมาอวยพรเราจะเราจะให้ผู้สูงอายุอวยพรก่อน
ก็น่าจะไปอีหลีสิ
ไปครับ
หนังสือยังเสียงได้พี่อย่ามั่นใจปานนั้น
ความมีความมีความตั้งใจแล้วครับส่งส่งเรื่องวินาทีสุดท้ายเลยนะครับก็ขอบคุณ เพื่อนนักหวานแล้วก็นักทรัพย์เกิดพร้อมกันเพื่อนกันด้วยเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันนะครับขอบคุณที่อำนวยความสะดวกนะครับในช่วงที่ผ่านมายอดเยี่ยมครับพวกเราดีมากในการทำงานนะครับทุกคนผมเชื่อมีความรู้ความสามารถสูงในการทำงาน
เราก็แยกเครียดให้ลูกน้องแล้วมัน
ตัวเดียว
นะคะอวยพรเลยค่ะอวยพรค่ะ
นี่อย่าง อะไรที่ลูกน้องเฮ็ดเนาะบางครั้งอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเนาะทุกๆคนนี่แหละแต่ว่าหัวหน้าก็เป็นหัวหน้าคือเก่านั่นแหละ
ครับ
แต่อย่าเครียดให้ลูกน้องพอลูกน้องก็บอกไปปากแบบดีๆแต่จริงๆเขาไม่มีใครคิดอะไรเลยนะเขากับหัวหน้าคือเก่านั่นแหละ
ครับ
ทุกคนนั่นแหละดูแล้ว
ด่านหน้านะครับเป็นทีมที่เผชิญทุกเหตุการณ์นะครับด้านการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยโพไสเคยน้ำท่วมไหมก็เคยน้ำท่วมครับเคยเกิดเหตุเพลิงไหม้ทุกอย่างครับอุทกภัยวาตภัย เหตุด้านภัยพิบัติก็ มีชุดนี้แหละครับที่ช่วยนะครับผมภูมิใจนะครับขออนุญาตใส่ภาษาอีสานภูมิใจแล้วก็ซอยเหลือตลอดแล้วก็พี่ก็อยู่ในเขตพื้นที่นะครับหัวหน้าปราบนี่ก็เกิดปีเดียวกันนะแต่ว่าเป็นนักเรียนรุ่นพี่นักเรียนรุ่นพี่ผมที่ละเอียดวิไลครับเรียนก่อนครับจบก่อนผม แต่ก็มีความสุข
ไหนต่อไปวิเคราะห์
ขอบคุณทุกท่านเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะต่อไปต่อไปขอเป็นขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คอบอกเองก็ได้
ขอเป็นเอ่อ
บอบอ
บ่ได้ไปออกไหม
ไปนักวิเคราะห์นะคะ
บ่เป็นหยังดีใจน้ำเมียหลายกว่าดีใจน้ำหัวหน้าเพราะว่ามันรู้สึกว่าพี่กี้คือสิช่วงค่ะ
ครับช่วงที่พี่ใหญ่
ช่วงที่พี่ได้ง่ายช่วงที่พี่ได้เป็นหัวหน้าครอบครัวที่เป็นหัวหน้าครอบครัวอีหลี
ครับ ครับ
ช่วงที่พี่มีเวลาให้ครอบครัว
จนแขนหอม
ก็
พี่ได้เป็นหัวหน้าครอบครัวอีหลีแต่
อันนี้คือ
เป็น
พี่เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นจังซี่
เป็นเรื่องขำขันน้ำหนังแจ๊ดก็อยู่ว่าจริงนะครับจริงแบบ
อวยพรเลยค่ะ
แบบแบบว่าเรียนแบบนาตายมาก
เบาอีหลีเบาอีหลี
กับงาน
อันนี้คือเอ่อล่ำล่ำลากันด้วยความรักนะคะ แต่ว่า
ไม่ได้ฟัง อันนี้คือว่าปกติบ่บ่บ่ได้ผิดกัน
ครับ ก็งานวิเคราะห์นะครับงานวิเคราะห์นี่เป็นผมลึกๆนะผมมั่นใจเชื่อใจเขา ในเรื่องการพูดคุยสนทนาเนี่ยเขาเป็นคนแข็งๆน้องเขาแข็งแต่เรารู้ใจเขา ผมเชื่อว่าลูกคู่น้ำกันมันมันซื้อกันลึกๆอยู่ว่าเข้าใจกัน
บอกว่าเป็นยังไงเขาจะให้บอก
ครับแต่ว่าก็ก็ขอบคุณ
ก่อนอยู่ จ้า
ขอบคุณงานแผนงานเป็นงานสถิติและวิชาการ
บ่ได้ซ้อมเลยนะ บ่ได้จ้ะ
ก็มีความสุขครับอยู่ที่นี่แต่ใจหายที่จากไป
งานแรก งานแรกผู้ชาย
หัก
อีหลี จ้ะนั่นแหละอันนั้นแหละ
นะคะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเดี๋ยวค่ะยังไม่จบงานนะคะเดี๋ยวขอเชิญน้องแซค่ะ
ไอ งานพชครับเป็นเป็นเป็นสายงานที่ผมเติบโต เนาะเติบโตแล้วก็มีน้องแซมเป็นผู้ช่วยครับก็รู้สึก เยี่ยมมากกับแซมในการทำงานมากแซมทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกเรื่องมีความอดทนอดกลั้นมอบหมายปุ๊บแซมประสบความสำเร็จทุกอย่างครับที่มอบหมายเป็นคนคนหนึ่งที่ที่ไว้ใจนะครับที่ไว้ใจเพราะผมก็เติบโตมาจากสายงานนี้
ครับพี่
แล้วก็ตอนที่น้องเข้ามาบรรจุเป็นพนักงานก็ถ่ายทอดทุกอย่างให้น้องเลยนะครับไม่ได้กักไม่ได้เตาความสามารถที่ตัวเองมีนะครับก็เอาให้น้องหมดทุกวันนี้เก่งครับเยี่ยมมากเลยครับสบายใจครับ
ครับ ครับ ก็สำหรับพี่พี่โอ๊ตนะครับก็เป็นเสมือน คู่อีกคนหนึ่งที่ประสานวิชาในการเฮ็ดงานให้ผม
พูดได้ดีมากอ่ะ
อ่า เริ่มต้นเข้ามาในตำแหน่งผู้ซอยพัฒนาชุมชนก็มีพี่โอ๊ตเป็น ต้นแบบก่อนพอได้ต้นแบบที่ดีแล้ว ผลผลิตก็ออกมาดีครับ
จริงจังเลยเอามา
หลังจากนั้นผมก็ อ่าขยายต่อยอดจากวิชาที่อ้ายให้มา
ครับ
อุ้ยสามีพูดได้ดีมาก
ผมก็ โอ้
เยี่ยมเยี่ยม
ขนลุกครับขนลุกบอกเลยก็เสียดาย
เยี่ยมครับน้อง
ครับเสียดายเสียดายอ้ายเสียดายอ้ายที่ที่บ่ได้อยู่นำกัน
ครับ
ก็
ถ้ามีโอกาสก็จะมา
ครับครับถ้ามีโอกาสผมก็สิ
มีโอกาสก็จะมา
ขอคำแนะนำจากอ้ายคือเก่าครับเรื่องไหนที่ผมยังขาดตกบกพร่องที่เฮ็ดให้อ้ายบ่สบายใจก็สิขอคำแนะนำจากอ้ายคือเก่าครับ
ครับด้วยความยินดีครับยินดีน้องครับ จากการสภานี่ดูห่างๆ
ใช่ค่ะ
แต่ก็อยู่ในความเป็นช่วยรับผิดชอบด้วยนะครับก็จะมีปลัดอยู่แล้วเนาะครับที่กำกับดูแล น้องนิกก็ไม่น่าห่วงหรอกน้องนิกเรียนรู้งานเร็วครับคนเก่งหมดแล้ว ใครมาเป็นหัวหน้าสำนักปลัดที่นี่ก็ก็สบายใจครับเคลื่อนงานได้ดีแน่นอนครับก็ใช้ความสามารถของเขาแหละที่มีแต่คนมาใหม่ก็ไม่ธรรมดาเก่งอยู่ครับเขาเก่งอยู่เขาเป็นรุ่นพี่
เรียนความงามความ ค่ะ
ครับใช้ได้
ก็ขอให้หัวหน้าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง
สาธุครับ
ไปเรื่อยๆนะคะ
สาธุครับขอบคุณครับเปิ้ลเลย
อ่ามีอะไรจะกล่าวถึง
ก็
ประชาสัมพันธ์คนสวยไหมคะ
ประชาสัมพันธ์นิติกรครับเราทำงานคู่กันครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะ ไอ ที เอ โดดเด่นนะครับ ไอ ที เอ โดดเด่นแต่ก็ไม่ค่อยได้ เข้าไปไอ้นี่มากหรอกเนาะส่วนตัวผมก็พี่ก็เห็นเห็นรู้ๆอยู่เพราะว่างานภาคสนามงานอะไรผมก็เยอะพอตัวนะครับเรื่องงานเอกสารสำนักงานการทำระบบการลงระบบการเชื่อมต่อกับจังหวัดอำเภอนี้ก็พี่เปิ้ลน้องแบงก์ก็บริหารจัดการได้อยู่แล้ว เชื่อมั่นครับฝีมือเยี่ยมเยี่ยมทั้งคู่เยี่ยม
ก็ ขอให้หัวหน้านะคะ
ครับ
การไปในครั้งนี้โยกย้ายในครั้งนี้นะคะก็ขอให้หัวหน้ามีแต่สิ่งดีๆ
ครับ
ในชีวิตทุกๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวนะคะแล้วก็มีเวลาได้ดูแลคุณแม่
ครับ
นะคะที่ป่วยอยู่
ครับ
แล้วก็ มีความเจริญในหน้าที่การงานของหัวหน้าประสบความสำเร็จแล้วก็ที่สำคัญได้กลับมาเป็นรองปลัดที่นี่
รองปลัดที่นี่รู้มั่นใจรู้
ค่ะเดี๋ยวจะที่นี่ใช่
ครับ
มั่นใจว่าพี่จะได้
ปัดไว้ใช่
ก็จะ
กลับมา
กลับมาแบบ
ลอง พยายามครับพยายามให้เต็มที่ช่วงปลายปีนี้นะครับเปิดสอบที่กรมก็จะพยายาม
กลับมาแบบภาคภูมิค่ะ
ครับผมครับขอให้สมปรารถนาจากพร
พูดกันตลอดว่าไม่รู้ว่าจะได้เจอแบบหัวหน้าที่แบบ
อันประเสริฐที่ได้
ใจดี
ดูแลด้วยกันใช่สุขุมเราจะพูดตลอดคำว่าสุขุมคือแบบน้องๆแบบเอ้ย
ครับ
ค่ะก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าถ้าพูดเยอะไปแล้วก็จะเนาะค่ะเหมือน
ครับ
เสียดายพูดเลยค่ะว่าเสียดายเรา
เอียงค่ะ
บอกแล้ว
ไม่รู้ว่าจะจะได้อยู่กัน
เอียง
พี่ยังพี่ยังว่าอะไรหนูมั่นใจว่าพี่จะได้กลับมา
แบบครอบครัวแบบนี้ไหมแบบวิธี
ครับ
ในตำแหน่งที่สูงกว่านี้
เชิญค่ะน้องแทนค่ะ
แทน
ว่าน่าเจ้าคิดหยังหลายบ่นี่น้องมาเจ้าไป
มาใหม่
ทำงานได้สิบเจ็ดวันนะคะ
งานสาธารณสุขเป็นงานที่ ผมเป็นหัวหน้าสำนักเนาะผมคาดหวังในช่วงที่ผ่านมา ผมฝากงาน ปลีกย่อยของงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเนี่ยฝากไว้กับเจ้าหน้าที่ฝากไว้กับพี่ๆทุกคนเลยงานสปสชงานสิ่งแวดล้อมงานกฎหมายงาน ไปที่พี่เปิ้ลพี่เกตครับงานขยะงานหลายๆด้านนะครับ วันนี้มีน้องแคนแล้วอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อมีผู้ช่วย มีผู้ช่วยมีพี่ๆให้ความช่วยเหลืออยู่นะครับที่ฝากพี่ๆทุกคนเขาก็มีน้ำใจทุกคนนะครับเขาไม่ปล่อยทิ้งเขากลัวเสียน้องแคนไปไม่อยากให้น้องแคนไปอยู่ให้ได้สักสิบปี ให้ได้สักสิบปีอย่างต่ำแล้วไปสอบ นะครับสอบเป็นสายบริหารนะครับ เพื่อความก้าวหน้าในอนาคตครับสวัสดีนะครับ ครับผม สิบเจ็ดวันครับเจอกันสิบเจ็ดวันครับ
มาค่ะทุกท่านของทุกท่าน อันนี้คือตัวแทนย่อยๆของสำนักปลัดเรานะคะ ก็ที่สื่อถึงความรักแล้วก็ความคิดถึงหัวหน้าโอ๊ตของเราอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าวันไหน ถ้าเข้าไปนาร้อยเอ็ดเราก็จะไปถลุงหัวหน้ากันนะคะ
ยินดีครับยินดีต้อนรับทุกเมื่อครับ
ก็นัดหัวหน้ามาก็นัดหัวหน้ามา
ยินดีต้อนรับทุกเมื่อครับผม
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ความตายนี่ มันฆ่าเราได้แค่ครั้งเดียวเองเดะ แต่ความรักนี่ มันฆ่าเราไปเรื่อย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  จนกว่าเราสิตายพู้นเดะอ้าย
ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เราทั้งสองยังอยู่ แต่มื้อนี้บ่รู้เป็นมื้อสุดท้ายหรือบ่ เวลาล่วงเลยมาฟันฝ่าชีวิตความหวังตั้งต่อ เมื่อยหรือว่ายามท้อก็ยังมีเจ้า